สวัสดีค่ะ รวมพันไม้บ้านสวนริมคลองค่ะ เจอกันตามสัญญานะคะ วันนี้รีบมากเลยมาจากธุระเสร็จก็รีบหาไม้เลยวันนี้วันที่ 15 นะคะ เดี๋ยวมีต้นไม้ มีลงต้นไม้เพิ่มเติมนะคะ วันนี้ใครที่ว่า F ไว้แล้วเมื่อวานก็รวมกับของวันนี้ได้เลยนะคะ ของรอบวันนี้ก็จะส่งให้ในวันที่ 17 พร้อมกันเลยค่ะ ไปรษณีย์เปิดวันที่ 17 เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ามีต้นไหนบ้างอ้อลืมแจ้งค่าส่ง ถ้าใครที่ว่า F ของเมื่อวานแล้วนะคะ ค่าส่งจะคิดไม่บวกเพิ่มค่ะ จะคิดราคาเดียวคือรวมกับของเมื่อวานเลยนะคะ ส่วนถ้าใคร F เฉพาะวันนี้ก็มีค่าส่งเหมาอยู่ที่ 50 บาทนะคะ แล้วก็มีทั้งแบบโอนเงินแล้วก็แบบเก็บปลายทางค่ะ ของที่สวนจะมีเบอร์โทรติดต่อคือ 0937253482 นะคะ เบอร์นี้ใช้ add ไลน์ได้ใช้โทรได้ค่ะ ใครไม่สะดวกก็ไม่สะดวกทักไลน์ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้ว่ามีต้นไหนบ้าง มันจะมืดแล้วค่ะ กลัวว่าจะไม่ทันวันนี้ นี่มาดูต้นนี้ก่อนเลย อันนี้เป็นใบหอกสวยมากค่ะ สีสด ใบหอกสีสดเลยต้นนี้ เขามีชื่อว่าอาทิตยาค่ะ ต้นนี้อาทิตยา แม่ค้าพูดไม่ค่อยถูกชื่อ ใบหอกอาทิตยานะคะ เป็นหอกสีแดงใบหนา แล้วก็สีออกแดงส้มแบบนี้ค่ะ สวยต้นนี้สวยมากเลย แล้วก็เป็นไซส์ใหญ่แล้วด้วย นี่เอาไป up size กระถางได้ไหมลงหัวแล้วค่ะ น่าจะลงหัวแล้วตอนแรกกะว่าจะผ่าก็เลย ไม่ได้ผ่าไม่ค่อยมีไม้ก็เลยหยิบมาเพิ่มเติมในรายการให้ต้นนี้เอาไปที่ ใบหอกอาทิตยาเอาไปที่170 บาทนะคะ ต้นนี้สวยต้นเนี้ยมันเป็นใบ ทรงนี้กำลังมาแรงเลย แล้วก็สีสดด้วยต้นนี้ หอกอาทิตยานะคะ มีต้นเดียวแบ่งได้ต้นเดียว นี่สวยมากค่ะต้นนี้ มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นไม้ชื่อดีมากค่ะ อันนี้จะเป็น ใบ เขาน่าจะเรียกใบหอกเหมือนกันนะคะ ต้นนี้พระรักษาค่ะ พระรักษาต้นนี้เอาไปที่150 บาทนะคะ ต้นนี้ชื่อแบบเป็นมงคลมาก ชื่อพระรักษามีมาแบ่ง2ต้นนะคะ พระรักษาเขาโตไปเนี่ยจะกัดกระดูกดำสวยต้นนี้พระรักษานะคะ150 บาทมี2กระถาง แล้วก็ต้นนี้อันนี้จะเป็นไซส์กระถาง5นิ้วนะคะ ส่วนมากจะเป็นกระถาง5นิ้ว6นิ้วนะคะ วันนี้แล้วก็จะมีไม้ชุดกระถาง4นิ้วมาเพิ่มเติมให้นิดหน่อยเมื่อคืนเนี่ยไม้ชุดไม่ทันกันหลายคนเลยค่ะ มีพี่ๆไม่ทันกันหลายคน ต้นนี้จะเป็น เทพอมฤตนะคะ ไม้ขาวไม้สีขาวช่วงนี้ก็สีขาวเขากำลังสะสมตามหาสะสมอยู่ เทพอมฤตต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะ เทพอมฤตสีขาว ตอนโตกัดขาวทั้งใบเลยนะคะ เล็กๆนี่เขียวมาก่อน นี่เริ่มขาวมาแล้วนะคะ100 บาทมีกระถางเดียวนะคะ เทพอมฤตแล้วก็ต้นนี้อันนี้จะเป็นไม้ยุบเพิ่งโผล่มา นี่ดินหมดอายุแล้วเอาไปทำฟอร์มกอเปลี่ยนดินได้เลยแสนคำแมนค่ะ ต้นนี้เป็นไม้เลี้ยง ธรรมชาติแล้วก็เป็นไม้กอมี2ต้นในกระถางนะคะ อันนี้ ดินแบบเละมากหมดอายุ แสนคำแมนต้นนี้เอาไปที่120 บาทนะคะ แสนคำแมนเป็นฟอร์มกอแล้วอันนี้มีหัวโตอยู่ นี่120มีมากระถางเดียว แล้วก็ต้นนี้จะเป็นสุโขทัยค่ะ ไม้เก่าใบยาว อันนี้จะเป็นสุโขทัย2สุโขทัย2เขาจะเป็นไม้เก่าใบยาวที่ว่า มันจะกัดหน้าคล้ายๆกับจำพวกสุรเสนหรือว่าลนพักอะไรแบบนี้ค่ะ แต่เขาจะคนละหน้ากัน ต้นนี้สุโขทัยใบยาวต้นนี้น่าจะเป็นไม้แยกโหนมานะคะต้นนี้ สุโขทัยเอาไปสุโขทัย2นี่เอาไป60 บาทค่ะนี่สุโขทัย2 60 บาท แล้วก็ต้นนี้เจ้าพลักษ์ดิษราชค่ะ เจ้าพลักษ์ดิษราช อันนี้ก็เป็นไม้เก่าใบยาวเหมือนกันค่ะ เจ้าพลักษ์ดิษราช เป็นฟอร์ม เนี่ยมี3ใบนะคะ เป็นไม้เลี้ยงอยู่แยกโหนมาเลี้ยงธรรมชาติเจ้าพลักษ์ดิษราชต้นนี้ก็เอาไป60 บาทค่ะ เจ้าพลักษ์ดิษราช60แล้วก็ ต้นนี้มาดูต้นนี้กันต่อ อันนี้จะเป็น บอนในตับจีนนะคะ ชื่อจีนโจโฉต้นนี้โจโฉเป็นฟอร์มกัดสีสวยหน้าไม้สวยเลยค่ะ ต้นนี้กัดสีสวยมาก โจโฉต้นนี้เอาไปที่180 บาทนะคะ เพราะว่าต้นนี้มันเป็นฟอร์มสวยแล้วก็เต็มกัดสีเต็มมาแล้วนะคะ โจโฉ นี่ให้ดูฟอร์มเต็มๆเลยค่ะ มีต้นเดียวจริงๆเลยอันนี้ ใครจะผ่าก็น่าจะมีหัวผ่าได้อยู่นะคะ ต้นนี้สีสวยมาก โจโฉต้นนี้เขาจะเป็นทรงใบหอกไม้ในตับจีนนะคะ มีอยู่ต้นหนึ่งแล้วก็ต้นนี้จะเป็น เท้าโกไสค่ะ นี่เท้าโกไสเขาจะกัดหน้าออกชมพูส้มเนี่ยลายใบของเขาแบบเหมือนลายไทยเลยค่ะเท้าโกไส เท้าโกไสก็มีมาต้นหนึ่งวันนี้จะมีมาอย่างละต้นสองต้นนะคะ ถ้าใครไม่ทันก็เดี๋ยวไว้รอคลิปใหม่นะคะ เพราะวันนี้น่าจะไม่มีไม้สำรองอะค่ะ นี่ เท้าโกไสต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะ เท้าโกไส100 บาท นี่กัดสีส้มสวยนะคะ ต้นเนี้ยเท้าโกไสนี่มีโหลดใหม่มาแล้ว100 บาทมีมากระถางเดียว แล้วก็ต้นนี้จะเป็นไม้เก่า ชื่อว่า เมขลาพลายชมพูค่ะเมขลาพลายชมพูเนี่ยเขาเป็นไม้ยุบแล้วก็เพิ่งขึ้นมามีอยู่3โหนมีเป็นโกเลยค่ะเป็นฟอร์มโกเลยเมขลาพายชมพูต้นนี้เอาไปที่70 60 บาทค่ะเอาไปที่60 บาทแล้วกันค่ะ60 บาทเป็นฟอร์มโกมาเลยไปทำพุ่มฟอร์มโกได้เมขลาพายชมพูตอนกัดสีนี่สวยต้นเนี้ย กัดสีจะออกชมพูหวานเลยใครชอบแนวชมพูหวานหวานเก็บได้เลยค่ะต้นนี้ไม้เก่าด้วยเมขลาพายชมพู แล้วก็ต้นนี้พระอินแปลงค่ะพระอินแปลงหรือว่าชื่อเต็มก็คือพระอินแปลงกายค่ะ แต่บางคนเขาจะเรียกพระอินแปลงพระอินแปลงเขาจะเป็นไม้กาบไม้กาบไม้มีแข้งนะคะแต่บางใบพอโตไปแข้งก็หายนี่เขาจะออกเขียวแล้วก็กัดสะดือน้ำตาลแดงนะคะพระอินแปลงต้นนี้เอาไปที่80 บาทค่ะพระอินแปลง มีอยู่ต้นหนึ่งแล้วก็ต้นนี้ก็ เป็นไม้ในตับจีนอีกต้นหนึ่งนะคะตับจีน ชื่อว่า ตับจีนชื่อว่าจูล่งค่ะจูล่งตับจีนนะคะอันนี้ก็เป็นไม้เก่าตับจีน จูล่งต้นนี้เอาไปที่80 บาทค่ะจูล่ง80สวยต้นนี้จะกัดสี รูปทรงใบเขาจะอยู่เป็นแบบเนี้ย เป็นหูเหมือนหูกระต่ายแบบนี้ค่ะจูล่ง80 บาทนะคะมีมาต้นเดียวอยู่ในกระถาง5 นิ้วเหมือนกันอันนี้80แล้วก็ต้นนี้ขุนรัตนาวุธแต่อันนี้ฟอร์มสวยกัดสีสวยมากขุนรัตนาวุธต้นนี้ ขุนรัตนาวุธต้นนี้เอาไปที่150 บาทนะคะต้นนี้ หน้าไม้เขาสวยอันนี้ นี่หน้าไม้สวยมากสีเต็มตอนนี้ลงคลิปนี่มันจะอาจจะมืดๆหน่อยสีมันไม่ค่อยชัดแต่ต้นจริงสีจริงจะสวยมากเลยค่ะออกส้มแดงเลยขุนรัตนาวุธต้นนี้ เนี่ย แล้วก็ใบบิดเป็นแบบนี้เลยค่ะขุนรัตนาวุธนี่ อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะต้นนี้ขุนรัตนาวุธต้นนี้ รู้สึกจะเป็นไม้แยกโหน่ ไม่แน่ใจเป็นไม้แยกโหน่ไหมนะคะต้นนี้ขุนรัตนาวุธนี่เอาไปที่150นะคะสวยมากต้นนี้ใครได้ต้นนี้ไปคือเห็นแล้วต้องชอบเลยค่ะทรงใบก็สวยสีก็ได้ต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ อันนี้จะเป็น ธาตุบางแก้วค่ะธาตุบางแก้วแต่ต้นนี้หน้าเขาจะออกด่างแบบนี้เลย ด่าง ออกด่างเปื่อๆอะค่ะธาตุบางแก้วต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะไซส์ใหญ่ ไซส์กระถาง6 นิ้วเลยต้นโตเลยอันนี้ธาตุบางแก้วนะคะ100 บาทมีมาต้นเดียว นี่มาดูอันนี้กันต่ออันนี้จะเป็น วิชุดาค่ะวิชุดาเพลงหน้าอกเป็นหน้าเขียวกัดเม็ดแบบนี้เลยนะคะต้นนี้วิชุดาเพลงมีเป็นฟอร์มกอสองต้นเลยนะคะในกระถางเป็นพุ่มสวยเลยต้นนี้วิชุดาเพลง วิชุดาเพลงต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะเป็นฟอร์มกอ เป็นฟอร์มกอสองต้นเนี่ยเป็น กอ ฟอร์มกอฟอร์มพุ่มเลยค่ะอันนี้วิชุดาเพลง นี่ให้ดูความใหญ่ มันมืดๆนะคะมองไม่ค่อยชัดแต่ก็ได้อยู่เนี่ยวิชุดาเพลงต้นนี้100 บาทนะคะเอาไปทำฟอร์มกอได้แล้วก็ต้นนี้จะเป็นโสนลักค่ะโสนลักโสนลักบอนใบหอก โสนลักเป็นบอนทรงใบหอกสีชมพู จะกัดหน้าออกชมพูแล้วก็ ถ้าได้แดดดีๆจะออกชมพูแล้วเรื่อยแล้วเรื่อยสวยนะคะเนี่ยทรงใบก็จะเป็นทรงใบหอกแบบนี้เลยโสนลักต้นนี้ไซส์กระถาง5 นิ้วนะคะเอาไปที่70 บาทค่ะนี่70 บาทไซส์ใหญ่เลยนะคะนี่ โสนลัก70แล้วก็ต้นนี้อันนี้จะเป็นเท้า ทศรสค่ะเท้าทศรสก็เป็นฟอร์มกอเหมือนกันอันนี้จะเป็นไม้ ส่วนมากมันจะเป็นไม้ ปีประมาณไม้ปีอะค่ะแล้วก็มันยุบแล้วก็โผล่ใหม่เอามาทำฟอร์มกอ ฝังหัวไว้แบบนี้ค่ะนี่เท้าทศรสต้นนี้เป็นฟอร์มกอสองต้นนะคะรู้สึกว่าเอาไปที่ 90 บาทค่ะเท้าทศรสต้นนี้เอาไปที่90บอนเก่านะคะต้นนี้เท้าทศรส90 บาทนี่ตระกูลเท้าก็จะมีเท้าฮีรันเท้าทศรสเท้าจันทชนอะไรแบบนี้ค่ะมันจะ อยู่ในตระกูลนี้ค่ะตับเท้าบางคนเขาจะเรียกตับเท้า ส่วนต้นนี้อันนี้จะเป็น ต้นนี้จะเป็น นกกาละเวกค่ะนกกาละเวกนึกชื่อไม่ค่อยออกไหมคะลืมชื่อแล้ววันนี้รีบพอดีค่ำเลยค่ะนี่นกกาละเวกมีมาแบ่ง2ต้นวันนี้เอาไปที่ต้นละ150 บาทนะคะนี่นกกาละเวกไซส์ก็จะใกล้เคียงกันเลยนี่เลยค่ะเริ่มกัดสีกัดหน้ามาแล้วนะคะนกกาละเวกตอนกัดสีนี่จะสวยมากไม้ต้นนี้หายากด้วยยังหายากยังมีจำนวนน้อยนะคะนกกาละเวกแบ่งไปที่150 บาทค่ะ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นพระหูสูตรค่ะเขาจะกัดหน้าคล้ายๆกับปูโสมเข้าซับนะคะต้นนี้แต่มีหูใต้ใบนี่เยอะเลย นี่พระหูสูตร เขาจะเหมือนหน้าเดียวกับปู่โสมเลยค่ะพระหูสูตรต้นนี้เอาไปที่120 บาทนะคะต้นนี้ยังหายากแล้วก็ต้นนี้กัดหน้าสวยมาแล้วต้นนี้พระหูสูตร120มีมาต้นเดียวค่ะ แล้วก็ต้นนี้อันนี้จะเป็น ยักษ์ปักลันค่ะยักษ์ปักลันยักษ์ปักลันเอาไปที่100 บาทค่ะยักษ์ปักลัน100 บาทนี่กัดหน้ากัด ป้ายมาแล้วนะคะสวยยักษ์ปักลัน100แล้วก็ต้นนี้เป็นขุนเมืองค่ะขุนเมือง ขุนเมืองเอาไปที่60 บาทค่ะขุนเมือง60ขุนเมือง60นะคะมีมาต้นเดียว แล้วก็ต้นนี้ธาตุบางแก้วอีกต้นหนึ่งแต่อันนี้เป็นไซส์เล็กกว่านะคะเอาไปที่ มันเป็นไซส์โตเหมือนกัน แต่มันกัดสีเนี้ยค่ะมันย่อมกว่าเมื่อกี้นิดนึงธาตุบางแก้วต้นนี้เอาไปที่80 บาทค่ะนี่สวย กัดสีสวยเลยอันนี้ แล้วก็ต้นนี้พระนางสุจิตราค่ะ ยุงกัดไหมคะ <laughs> ยุงเยอะพอค่ำๆแล้วยุงแบบยุบยิบยุบยิบเลยค่ะพระนางสุจิตราต้นนี้เอาไปที่100 บาทกัดสีส้มสวยมากค่ะนี่ไม่รู้ในกล้องมันไม่ค่อยเห็นชัดเพราะว่ามันต้องใช้ไฟ นี่เลยค่ะกัดสีแบบนี้เลยพระนางสุจิตรานะคะ100 บาท มีมาต้นเดียวมีมาแบ่งต้นเดียวต้นนี้ต้องทำจำนวนเพิ่มไปแล้วแต่ยังไม่โต มันเห็นหน้าไม่ชัดแต่ต้นจริงสวยนะคะเนี่ยอยากให้เห็นหน้าชัดๆเลยพระนางสุจิตรานะคะ100 บาทแล้วก็จะมีไม้ชุดมาแบ่งเพิ่มเติมให้อยู่ นิดนึงนะคะ นี่มีไม้ชุดมาเพิ่มเติมให้อยู่4 1 2 3 4 4 ชุดนะคะอันนี้เป็นชุดที่1ชุดที่1มียักษ์รามาศูนย์ต้นหนึ่งนะคะเป็นชุด100เหมือนกันเลยเหมือนกับเมื่อวานยักษ์รามาศูนย์แล้วก็ต้นนี้จะเป็นศิวาลัยค่ะศิวาลัยฟอร์มกอไปเลยอันนี้2ต้นศิวาลัยแล้วก็ต้นนี้เล่าปีค่ะไม้เก่าในตับจีนเล่าปีอยู่ในกระถาง4ทั้งหมดนะคะไม้ชุดจะเป็นกระถาง4ทั้งหมดชุดละ100 บาท100 บาท แล้วก็3ต้น100 บาทนะคะแล้วก็อันนี้เป็นชุดที่2ชุดที่2จะมียักษ์รามาศูนย์1ต้น แล้วก็จะมี ประชาบอนสีประชา1ต้น แล้วก็อันนี้จะเป็นบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะบอนเก่าไม่ทราบชื่อเนี่ยมันล้นรากล้นกระถาง <laughs> บอนเก่าไม่ทราบชื่อ1ต้น3ต้นนะคะชุดที่2จะมี ยักษ์รามาศูนย์ประชาแล้วก็บอนไม่ทราบชื่ออันนี้เป็นชุดที่2นะคะแล้วก็ชุดที่3ชุดที่3จะมีบอนเก่า คล้ายลนพักนะคะอันนี้แต่ที่สวนเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นลนพักไหมเพราะว่า ไม่ได้มาในนามบอนเก่าแต่โตแล้วสวยค่ะต้นนี้ใบยาวสวยเนี่ยกัดหน้าสวย บอนเก่าคล้ายลนพัก1ต้นแล้วก็ต้นนี้เป็นทุ่งนเรศวร1ต้นนะคะ ใบเข้ม จุดชมพูกระดูกดำนะคะทุ่งนเรศวร1ต้น แล้วก็ บินนิกร1ต้น อันนี้เป็นชุดที่3นะคะ แล้วก็ชุดที่4ชุดที่4นี่จะมีนารายปราบนนทก1ต้น แล้วก็ อสูรเพตราหรือว่ายักษ์หน้าแดง1ต้นนะคะ เป็นฟอร์มโกไปเลยอันนี้ แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็คือเจ้าหญิงมัสสุลีค่ะ อันนี้เป็นชุดที่4นี่ค่ะ ไม้ชุดมีมาเพิ่มเติมให้4ชุดนะคะ ใครสนใจต้นไหนก็ลองดูนะคะ แล้วก็โทรสอบถามหรือทักไลน์มาได้ที่เบอร์ 0937253482 นะคะ ของวันนี้มีไม้มาประมาณนี้นะคะแม่ค้ารีบเลยค่ะ ได้ไม้มานิดนึงหาไม้รีบหาไม้พอดีกลับมาจากธุระก็ค่ำเลย แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นจัดส่งให้รอบวันที่ 17 พร้อมกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็เข้ามาอุดหนุนยังไงก็ฝากติดตามสวนเล็กๆไว้ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยขอโทษด้วยนะคะแม่ๆสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ